สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชราวดี แสนอุบล เอกภาษาจีน รหัส ห้าเก้าศูนย์สี่ศูนย์สองห้าสี่สามสาม ขณะนี้กำลังฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนศรีพุทธา สื่อที่จะมานำเสนอในวันนี้ก็คือ บัตรคำนำออกเสียง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
บัตรคำนำออกเสียงนะคะ แนวคิดของสื่อเลยก็คือ การใช้บัตรคำเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้นักเรียนจดจำทั้งคำศัพท์ พินอิน ตัวจีน ความหมายได้ดีขึ้น และสื่อการสอนในรูปแบบนี้สามารถนำไปใช้ได้อีกหลากหลายกิจกรรม ยกตัวอย่างเช่น ใบ้คำ การทบทวนคำศัพท์ การสุ่มเลือกคำศัพท์เพื่อการออกเสียง เป็นต้นนะคะ วัตถุประสงค์ของสื่อการสอนรูปแบบนี้เลยก็คือ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนจดจำคำศัพท์พินอินและความหมายได้ดีขึ้น สอง เพื่อเสริมทักษะการอ่านให้กับนักเรียนและเกิดความสนุกสนานระหว่างการฝึกทักษะนะคะ ขั้นตอนของการใช้สื่อนะคะ หนึ่งเลยก็คือครูแบ่งบัตรคำทั้งหมดออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือคำอ่ะพินอิน กลุ่มสองเลยก็คือคำศัพท์ตัวจีน กลุ่มสามเลยก็คือความหมายไทยที่เป็นฉลากนะคะ สอง ครูขานเรียกชื่อนักเรียนออกมาจับฉลากทีละคน หลังจากที่นักเรียนได้ความหมายในฉลากแล้วนะคะ ก็ให้หาตัวจีนที่ตรงกับความหมายในฉลาก แล้วก็หลังได้ตัวจีนให้จับคู่กับตัวพินอินที่ตรงตรงตรงความหมายกันนะคะ สาม เลยเมื่อนักเรียนจับคู่ตัวจีนและพินสำเร็จแล้ว ก็ให้พาเพื่อนออกเสียงหนึ่งรอบ หลังจากออกเสียงไปหนึ่งรอบแล้ว ให้นักเรียนเลือกเพื่อนอีกหนึ่งคนเพื่อออกเสียงอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากที่นำอ่านครบทุกขั้นตอนแล้ว นักเรียนคนถัดไปก็มาทำการจับฉลาก แล้วก็หาตัวจีนพินอิน และนำเพื่อนอ่านไปเรื่อยๆจนครบทุกคนค่ะ ผลของการใช้สื่อการเรียนรู้นะคะ หนึ่งเลยก็คือนักเรียนจดจำคำศัพท์พินอิน แล้วก็ความหมายของคำศัพท์ได้ สองเลยนักเรียนมีทักษะทางการอ่านออกเสียงที่ดีขึ้น แล้วก็ระหว่างร่วมกิจกรรมก็มีความสนุกสนานหยอกล้อกันระหว่างการทำกิจกรรมนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ